ชอบความตื่นเต้นท้าทายที่ได้ทำสิ่งใหม่ๆนักแสดงหนุ่มแปลน-รัฐวิทย์ กิจวรลักษณ์ตกปากรับคำในภาพยนตร์เรื่องพี่นาค 4ค่ายไฟว์สตาร์เป็นผลงานกำกับของไมค์-ภณธฤตแถมเป็นการคัมแบ็กร่วมกับคู่จิ้นอย่างมีน-พีรวิชญ์อีกครั้งในรอบหลายปีการันตีแฟนๆจะได้เห็นลุคที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนพร้อมอัปเดตสถานะหัวใจกลับมาโสดแล้ว เพราะอยากโฟกัสงานและครอบครัวก่อน โดยเริ่มจากหนังเรื่องนี้คิดนานไหมกว่าตัดสินใจรับ ไม่เลยครับ เอาจริงๆ ผมเคยคุยกับพี่ไมค์ผู้กำกับเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเคยเดินผ่านในโรงหนัง คุยกันเดี๋ยวเราร่วมงานกันจน 7 ปีผ่านไปคำนี้แหละที่เราเคยพูดกับพี่ไมค์มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้แล้ว กับบทบาทในเรื่องนี้ล่ะ เป็นตัวละครที่มีกรรมผูกกับคุณโทมินจุน มีน-พีรวิทย์มาลุ้นว่ากรรมตรงนี้จะสามารถแก้ไขอย่างไรได้บ้าง พออ่านบทมีความตื่นเต้นท้าทายขนาดไหน ท้าทายมากครับ ทำการบ้านเยอะพอสมควรมีเวิร์กช็อปวิเคราะห์ตัวละครมีไปเจอกับครูสอน acting พูดคุยถึงตัวละครกันเข้ารูปเข้ารอยพอสมควรเป็นการเพิ่มความมั่นใจครับ ต้องปรับและเปลี่ยนตัวเราขนาดไหน หุยปรับและเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นตัวเองถ้าแฟนๆที่เข้าไปดูในโรงจะเห็นว่าความแตกต่างตัวละครกับตัวแปลนแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ทั้งกายภาพแนวคิดต่างๆ ไม่ได้มีความเป็นแปลนเลยทั้งบุคลิกนิสัย mindset ทุกๆอย่างเปลี่ยนหมดเลย แตกต่างจากตัวผม 100% ซึ่งมันต้องทำให้คุ้นชินจะได้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ปกติจะไม่ค่อยเห็นแปลนรับเล่นหนัง ก่อนหน้านี้ผมจะรับหนังทีละเรื่อง แต่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวงการบอกว่ามันสามารถรับหลายเรื่องได้นะ ทำไมไม่ลองดูโชคช่วยผู้ใหญ่เอ็นดูก็เลยมีทั้งหนังละครซีรีส์ ตอนนี้เต็มตัวกับการแสดง ใช่ครับ ตอนนี้ยึดเป็นอาชีพหลักแล้วครับ เรามีแรงขับเคลื่อนอะไรทำให้อยากจริงจังกับอาชีพตรงนี้แล้ว ง่ายๆเลยครับ 1 แฟนคลับ 2 มันสนุกมันท้าทาย มันไม่เหมือนงานประจำที่แต่ละวันที่จะเจออะไรเหมือนกันมีปัญหาเข้ามาให้คอยแก้ไข นักแสดงแต่ละเรื่องแตกต่างกัน 100% การทำงานแต่ละกองแตกต่างกัน 100% เราต้องคอยปรับตัวเองตลอดเวลามันท้าทายไม่น่าเบื่อสนุกไปกับมัน เปลี่ยนแปลงตัวเองบ่อยแต่ผมเป็นคนเบื่อง่าย กองนี้เป็นแบบนี้กองนั้นเป็นแบบนี้นะมันสนุกตอบโจทย์เป็นความท้าทายกับความรักหลักช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คือ ตั้งแต่โควิดมาผมก็ไม่มีคนคุยเลยครับไม่มีแฟนไม่มีคนคุยรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมรู้สึกว่ายังไม่อยากมีตอนนี้ตรงนี้คนสำคัญในชีวิตเราเยอะมากแล้วทั้งครอบครัวแฟนคลับเพื่อนผมเลยรู้สึกว่า take action ตรงนี้ให้ดีที่สุดเลิกเพราะสถานการณ์โควิดเหรอตอนนั้นจริงๆอยู่ในสถานะคุยกันแต่แปลนรู้สึกเองว่าเรายังไม่พร้อมจริงๆแฟนคลับบางคนไม่ได้อยากไม่ได้พร้อมให้เรามีแฟนด้วยยังหวงอยู่แฟนคลับอยู่กับเรามานาน 2-3 ปียังไงเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาก่อนวันหนึ่งเกิดเราเจอคนที่ถูกใจอยากมีแฟนล่ะตอนนี้ก็ยังปิดกั้นตัวเองอยู่ก็ไม่น่าจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจจะบอกตัวเองเรายังไม่พร้อมล่าสุดคุยกับที่บ้านแล้วว่าอาจจะไม่มีลูกนะไม่มีแฟนขอดูแลพ่อแม่ให้ถึงที่สุดไปก่อนเป็นคนขี้เบื่อมีส่วนทำให้รักไม่ได้ไปต่ออาจจะมีส่วนด้วยครับแค่เรายังไม่อยากมีแฟนติดครอบครัวติดแฟนคลับผมอยากให้เวลากับตรงนี้มากที่สุดก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสนั้นแล้วถามว่าเหงาไหมบางครั้งบางคราอาจจะมีแวบแวบบ้างอยากมีแฟนจริงๆเป็นคนมีแฟนมาตลอดไหมไม่ครับมีคนคุยน้อยมากเรื่องความรักเป็นคนกลัวด้วยล่ะกลัวความผิดหวังกลัวการแยกย้ายกลัวการบอกรักแล้วผมเป็นคนติดเพื่อนมากกว่าแต่เพื่อนเพื่อนเริ่มแต่งงานกันหมดแต่ยังเลือกเพื่อนก่อนแสดงว่าแปลนรักสันโดษสามารถอยู่กับตัวเองได้ใช่ใช่เหมือนเราอยู่บ้านกับพ่อแม่ถ้าเราเหงาแค่ลงไปหาพ่อแม่เล่นกับแมวที่บ้านว่าไงที่เราบอกไม่อยากมีแฟนเขาก็อยากให้มีแฟนเพราะถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วจะได้สบายใจเรายังมีคนโน่นนี่นั่นแต่เราเลือกที่จะไม่มีและดูแลท่านให้ดีที่สุดมุมมองความรักยังเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสีชมพูอยู่ไหมยังเป็นสีชมพูอยู่ครับมันคือสิ่งที่สวยงามต่อให้เลิกรากันไปก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความสุขที่ทำให้เบ่งบานในชีวิตเหมือนเป็นกูรูนะแต่ไม่เคยลงสนามมีอะไรเพื่อนโทรมาปรึกษาเป็นโค้ชให้แต่ไม่เคยลงสนามเป็นโค้ชเขาจะไม่ลงไปเล่นเองเพราะไม่อยากจะกลายเป็นหมาตัวหนึ่งเราอยู่แบบโค้ชดีแล้วมองดูความรักทฤษฎีแน่นปฏิบัติศูนย์หัวเราะคือกลัวผิดหวังบวกกับโกในชีวิตเรายังไม่ได้เรื่องความรักแต่เป็นครอบครัวมากกว่าเป้าหมายในชีวิตของผมจริงๆคนรอบข้างของผมต้องสบายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนแฟนคลับทุกคนสบายเรื่องตัวเองไว้ทีหลังเลยครับ